ห้องที่ไม่ no เอช เค นะครับ โอ้โห อุ้ย ในบีเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โดนเฉย
ไวมาก
โอ้โห ทุกคนมีใครเป็นเหมือนผมไหมคือจะเห็นไอ้กล่องเล็กกระพริบไม่ได้เลยต้องกดเข้าไปดูทุกครั้งนะครับผมหรือไม่ก็ทำไงก็ได้ให้มันหายกระพริบนะครับ ไม่งั้นนี่คือเล่นไม่ได้เลยนะเว้ยทุกคน คือแบบ
แอบ
มันมีผลขนาดนั้นทุกคนคิดดูเอานะ ตั้งแต่เล่น PB มานะแบบ จริงๆนะครับ กล่องรายชื่อเพื่อนเนี่ยกล่องจดหมายเนี่ยต้องต้องต้องไม่ให้กระพริบอะ ไว้ล่างซ้าย เฮ้ยพี่พี่พี่ถอลองไว้ล่าง
ฉันเข้าบีแล้ว
น่าจะอยู่ไหวบนมั้งตอนนี้ สวย โอ้โหเมื่อกี้นี่คือต้องเข้าไปเคลียร์กล่องจดหมายให้เรียบร้อยแล้วคือแบบ ไม่งั้นยิงไม่โดนนะ <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงอะนะไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันไหมนะครับ กล่องนั้นนี้จะปล่อยให้กระพริบไม่ได้เลย <laughs> ยังปั่น โอ้ย
เราตกลงเลย
กล่องเขียวนะพี่ เอ้ยมีใครมีระเบิดไหมซ้าย บีได้สวยครับผมโอ้โห การได้ war clan ที่สามารถเล่น เอช เค ได้นี่ เป็นอะไรที่ perfect มากนะครับ นานๆจะเจอห้องที่ไม่ no เอช เค นะครับ โอ้โห เป็นเดียวเท่านั้น โคตรมหาปืนเกียร์ครับ อุ้ย ยิงรอก็โดน โอ้โห เฮ้ย เกินไปเปล่าพวกเรา <laughs> ฝีมือไม่เน้นนะครับเน้นเน้นปืนโกงไว้ก่อน <laughs> ผมไม่รู้นะครับว่าเอามาเล่นแบบเนี้ย จากที่ไม่โนเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนเป็นโนแทนนะครับรอบหน้าเนี่ย ไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องลองดูนะ เอา เอช เค มา war clan จะเป็นยังไงนะครับ <laughs> ไม่ค่อยมีโอกาสได้เอาปืนนี้มา war clan นะทุกคน มันหาห้องยากนะครับ
ตามมาบ้านเรา
ตายพี่
ตาบี
เฮ้ยรอแป๊บพี่เดี๋ยวผมไปลองหน้าบีให้
ในบีหนึ่งกองโดดหนึ่ง
ต่อยกันในบี
ในบีเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
โดนเฉย
ไวมาก
โอ้โห โคตรมั่วเกมมิ่ง
โปครับโป
<laughs> ปืนไม่โกงจริงพี่ โอ้โหขนาดใส่คุมสามนะครับ มาเล่นทุกครั้งรู้สึกแบบ มันคือปืนที่โคตรโกงทุกครั้งนะครับ เฮ้ย
อ่าออกกลางข้างหน้านะข้างหน้าพี่อาร์ต
ทีมเราก็เกินไปผมวางบีให้
เดี๋ยวออกกลางเลยออกกลางบ้าน บ้านเดียว
โอ้เดี๋ยวมารอลุ้นครับ reaction ฝั่งตรงข้าม รอบหน้านี่มี no เอ ช เค แน่เลยมั้งเนี่ยผมดูทรงแล้ว <laughs> เอ้ยดูเหมือนว่าทีมเราจะมีคนมาเพิ่มนะ
แท็กติกคนบอกตำแหน่งนะ
จริงพี่
ก็คือเรื่องรถนะพี่เรื่องรถอะ
ใช่เหรอ
รถดี
ใช่เรื่องรถแน่เหรอ
<laughs> ต้องปั้นงานใหม่เอา ใครเริ่มอยากให้รู้
โอ้โห
เหมือนกัน
คนพูดเนี่ยตัวดีเลย
เริ่ม
โอ้ยเปลี่ยนปืนไม่ทันจะ เปลี่ยนเป็น เอส เค นะครับกดเปลี่ยนไม่ทันลืมไป ว่าจะกดเปลี่ยนตอนเริ่มเกมนะครับ
สอง
โอ้ เอส เค คือมาจัดๆนะครับวันเนี้ย
ร่วงแล้วพี่
เอา
กลางให้ด้วย
คือแบบไม่ว่าจะเจอหนักยังไงนะครับ พอบวกเสมอแล้วเป็น เอส เค โคตรโกง <laughs> เป็นปืนที่เกรียนชาวบ้านมาก
ยาวกลับ
เชื่อมตัว
โหนี่ครับ
เอจะเข้า
อี พี ที่แล้วเพิ่งลงไปเลยปืนนี้
กลับก่อนกลับด้วยกลับด้วย
เรืองแสงวิบวับมาก
ได้ได้ L ได้ L ได้ L โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
เหมือนเป็นปืนแบบลาวา
เอเข้าสอง
แมกมาอะไรอย่างงี้ป่ะ
อะไรพี่ เอออกหน้าเอ
ได้โอ้โหไม่ทันครับผม เฮ้ยเอาไหมเด็ด เดี๋ยวเปลี่ยน เอ เค ก่อน
ใจอ่ะ ตาง่วงนะ
โอ้ย
เออตาไม่ไหวแล้ว
ไอ้ผมเข้าใจอยู่
<laughs> หมดห้องไม่มีไม่ถ้าเขาไม่เล่นก็ไม่มีห้องนะพี่ หรือถ้าเราไม่เล่น ชุดเดียวครับผม โอ้โห เอ้า ให้ระเบิดอีก เฮ้ย timing คุณจะดีขึ้นมาทันทีนะครับถ้าเล่น เอ เค ระวังทาง A เด้อ B เพื่อนเราดันไปแล้ว
เข้า
A เข้า โอ้โหสามนัดล่วงครับโอ้โห หมดแรง หลัง A
ยิงโดนนะ
ได้ assist ด้วย
ตายอ่ะ
เอ้ย อุ้ยเอ้า
โดนแน่
โทษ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 ครับ <laughs> เอ้าโนเอเคแล้วเหรอ
ไปเล่นแล้วไปเล่น ปืนพี่ไปเล่นแล้ว
เอ้ยพี่ทอมไม่เล่นเหรอพี่
เฮ้ยเอาไปเล่นเลยไปเล่นเลยไปเล่นเลย
โอเคพี่เอ้ยผมผมโทษโทษเลยครับไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนเป็นโนเอเคแล้วนะ
เอ้ย L L
เฮ้ยผมว่าแล้ว
เชื่อมเชื่อมเชื่อมพี่เชื่อมไม่ใช่ L
<laughs> ต้องโนแน่นอน
ตายแล้ว
<laughs> เอาไปเล่นห้องไหนโดนโนหมดนะครับ
ร้อยร้อย
ตอนแรกเปิดไปแบบ <laughs> จัดเต็มความโกงของปืนไปนะเรียบร้อยเขาโนแล้วนะทุกคน โอ้โห เอาแล้วไงทีเนี้ยเจอของจริงแล้วไม่มีของไปโกงกันแล้วนะครับ <laughs> ฮ่าอดเล่น เอส เค แล้วจบเลย อุ๊ยเอเข้า อุ้ย
เลย
นึกว่าผมยิงโดนแล้ว <laughs> โอ้จบแล้วโน เอส เค แล้วอะเชื่อมพี่เชื่อม สวยครับผม
เดินหาปืน
<laughs> เอ้าลืมเป็นปืนอีก <laughs> พี่ท็อป ผมลืมเปลี่ยนมาดิ
ไปไปไปเอาปืนไปปืนไป
ผมครับ
หลัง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 
พี่เล่นก็ได้นะเอาจริงๆอะ <laughs> ผมยิงไม่โดนนะ ปืนไม่โกงยิงไม่โดนนะครับ
ยิงมัน
กลาง วางไป
เฮ้ย L L เหมือนจะขึ้นนะพี่
เริ่มยาว
L จะขึ้น ตาย
เม็ดเดียวเลย
โดนเฉย
ยาวยาวเดิน
ไอ้ตัว
<laughs> ยาว
แอลตัวนึง
เฮ้ย
นี่ไง
โอ้โห
ยาวโดนแล้ว
อื้อหือเอาแล้ว <laughs>
วางระวัง
มีเจ็บบ้างไหม อุ้ยไม่ตาย โอ้ my god <laughs> โอ้โหโคตรเยอะ <sighs> คิดถึง เอส เค ครับ <laughs> คิดถึง เอส เค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้กันได้
ทีเจ็ดนี่มีขายทุกวันนะครับ เอส เค นานๆทีมาขายนะ
กลางมาช่วยดูซ้าย
ปืนโกงจนอีกฝั่งต้องโนกันเลยทีเดียว เอาจริงนะ ถ้าผมเจอ <laughs> คือถ้าแบบเราไม่มีเหมือนกันก็น่าโนนะครับ L ขึ้น ตาย L อีกตัวพี่ ตาย
หาอยู่ไหนไม่รู้ เฮ้ย เชื่อมเชื่อม
ระวัง L นะ เมื่อกี้ เขาเซต L อะ
บ้านเหรอ
บ้านนี่
ยาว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 
ยาวยาว
เข้าหลุม โอ้โห กว่าจะโดน โอ้โห ผมยิงทางแม็กเลย
เอาฝั่งนู้นน่ะแต่ว่าก็เดินวิ่งไปยาวอ่ะ
ช่วยกัน
ได้อยู่นะพี่
ฟางมาจากหน้า L แล้ว
ยาวเล่นช้าพี่ท็อปเขาขึ้น L ก่อน
ยาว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 เยอะ
เดี๋ยวปาระเบิดไปช่วยพี่ เฮ้ยพี่ท็อป
L ขึ้น L ตัวปืนเดี๋ยวเจ็บ
โอ้โห
อ่ะ
อุ้ย เกินเม็ดเดียว
ไม่ยิงยิงแล้วยิงไม่ตายครับ
<laughs> ยิงไม่โดนเลยผม
ไม่โดนได้ไงวะเฮีย
สวยละ <laughs> ไป ไปโกงไปเกียร์ เอส เค ใส่เขาไปเยอะนะครับเจอของจริงแล้วไงทีนี้ผม
ดาวสองดาว
ผมขอโทษ <laughs> แล้วเขาโนแล้วผมไม่รู้เรื่องเลยนะ ยังเอามาเล่นนี่นะผมตานี้ <laughs> ลืมดูนะครับขอโทษเลย L L L
เอาแล้วเขาแล้วบันไดหน้าบันไดหน้า
เฮ้ยเอาจะขึ้น โอ้โห สวย
เดินหน้าตัว ทางขวาไป
เฮ้ยโอ้ย สวยแล้วสวยแล้ว
โอ้ยไปแล้ว
เฮ้ยเขาทำบีทุกตาเลยวะพี่
ยาวเยอะ
ผมว่าต้องตัดว่ะต้องหาเอ้ย L L L มาไว L มาไว สวย L L L เซระเบิดแล้ว
ก็เปิดได้
โคตรตึงเอ้ยเอาขึ้น เอามาแล้วตาย
L L มี L มีนะครับ
โอเคครับผม สวยสวยสวย
โอ้ยไม่ตายหรอ
ยาวสองยาวสอง
เฮ้ยยาวนะ
L ตายแล้ว L ตายแล้ว A เหรอ
เอเคาน์เตอร์ เอกยาว เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าน่าจะมียาวตบตัวหนึ่งยาวยาวรถถัง
ยาว
ตัวเดียวตัวเดียว น่าเป็นตัวตบครับ
โดด
ดึงต้องดึงต้องดึง
เฮ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอายาวให้
เอเลยเติม
อุ้ย
เอตัวท้าย
โดนเฉย
ไปลึกค่ะ
ลึกลึกลึก
สวย
สนใจกูด้วย
เฮ้ย เอาเรื่องครับผม ทีมงานคุณภาพ
<laughs>
แต่ผมคิดถึง เอส เค
Bomb defused.
โอ้โหโคตรตึง
Mission success.
เอาไปแสนห้าได้สองห้าวะ
ตายที่แล้วเล่นเอสเคนี่อย่างพิวนะครับพอเขาโนที่ผมไปไม่เป็นเลยนะ
เฮ้ยเอาเอา เราไอ้ไร
โดนระเบิดโดนระเบิด
เอาละเอาละ
เจ็บ
วินสุดท้ายนะครับตัดสินแล้ว
เออกูโดนยังไงเนี่ย
ระวัง A ไวนะพี่ระวังระวัง เขาไม่เคยไป A อะ
โอ้โหทำมิ่งเฮีย
เฮ้ยตอนนี้ทำ A ทำ A บาร์ เอ้ยรอรอ รอ retake ได้นะผมมีระเบิดอยู่
ดาวสอง ดาวสองเอหนึ่ง
ที่วาง A ตาย
อ่าจนได้เดินแล้วนะยาว
เหลือใครวะ L ตาย
Double kill.
ตัวนึงตัวนะยาว
ต้องยาว
ตัวนี้น่าจะ A ไปเข้าเข้า A มั้ง
ในห้องในห้องห้องใหญ่อ่ะ
ยาว
รอรอรอ retake ก็ได้ นี่เหลือเลือดเยอะอยู่เฮ้ยตื่นเต้น
ยาวยังอยู่ยาวยังอยู่
ใช่เหรอยาวล่าสุดเหรอ แสดงว่าใน A
ขึ้นแล้ว
ตัวที่ผมยิงตัวเดียวเลยเหรอ
ขับแล้วขับ
อ๋อ ยาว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 
สงสัยว่าน้ำหมดอะ น้ำหมดน้ำหมดเติมน้ำหน้ารถก่อน
ตาย เอ้าเหลือตัวเอ้า
ตาย
ผมนึกว่าตัวสุดท้าย <laughs> โอ้จบแล้วเอ้ยผมเจ็บนะไป
เพิ่มเลือดเร็วเพิ่มเลือดเร็วเร็ว
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วเร็วเพิ่มเลือดก่อนเร็ว
ดังเลย
โอ้โห
ดังเลยนะดังเลย
L
เฮ้ย L L
เอ
L L L
พี่
ลเอลระเบิดระเบิด
เฮ้ยผมเจ็บนะไป
เสาลง
มาหามาหามาหา
เอ้ย
ต้องลุมแล้ว
เอาเลย โอ้โห <laughs> นี่โดนเล่นแล้วเรา
ไม่ตาย
ไปเกียร์ เอส เค เขาไว้
พี่ก็ตายพี่ยิงหัวเมื่อกี้
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.